สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรนะครับผม ผู้ปลูกมันนานะครับผม มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ มีโอกาสนะครับได้มากู้มันนานะครับ ปีครั้งแรกของปีนี้นะครับผม นี่นะครับ หัวมันนะครับผมพี่น้องนะครับ ลักษณะต้นก็โอ้นะครับพี่น้อง บ่สูงนะครับ นี่นะครับ พุ้นนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็กู้อยู่พุ้นนะครับ หลายนะครับ เริ่มแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ราคาก็กำลังดีนะครับผม คนก็กำลังกู้หลายนะครับพี่น้อง ของพ่อลูกสองก็บ่ทันกู้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งของพ่อใหญ่ก่อนนะครับ เป็นมันพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับผม อายุประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือน แล้วฝนก็บ่ตกมาใส่จักเทื่อนะพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ปลูก มื้อปลูกนะครับผม ว่านั่นก็รินมาสองเทื่อนะครับผม นะครับ กับเทื่อบางหั้นก็บ่แฮงปานใดนะครับ อยู่ทางบ้านนะครับผม ก็บ่แฮงปานใดก็ตกอยู่นะครับ ก็ตก 3 มื้อก็ได้กู้เลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหัวนะครับผม ก็ตามอายุนะครับ ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับผม ก็หัวดกนะครับพี่น้อง ดกดีนะครับ ต้นก็บ่สูงนะครับพี่น้อง นะครับ ต้นก็อยู่ประมาณเพียงหัวเข่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง หัวก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ปีนี้บ่คือปีกายนะครับ ปีกายนี่ใหญ่นะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ เป็นหัวน้อยๆอยู่ แต่ว่าหังดกนะครับพี่น้อง หัวบ่ดีก็อาศัยราคานะครับพี่น้อง ราคา 3 บาทกว่าๆนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มันนานะครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งครับ หลายๆกองนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ่มเป็นพวงเลยนะพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นพวงกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ หัวก็บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ นะครับ ดกดกพี่น้องนะครับ ดกคักนะครับ หัว คันแม่นใหญ่นี่ โอ้ คันแม่นเป็นมันไฮ่นะครับพี่น้อง คันแม่นใหญ่นี่คือสิคักนะครับ มื้อนี้พื้นที่ก็หลายไร่อยู่นะครับพี่น้อง ก็สิเคี่ยวให้มันแล้วมื้อนี้นะครับ ก็เหลือไฮ่เดียวนี่นะครับ ไถมาแล้วสามไฮ่นะครับ เหลือไฮ่เดียวไฮ่ใหญ่ๆนี่นะครับ นะครับ รวมกันแล้วก็สิ 5-6 ไร่อยู่นะครับพี่น้อง พ่อลูกสองก็กาเบิ่งซื่อๆนะครับ โอ้ นี่นะครับ หัวรุ่นนี้ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับพี่น้อง เทียบกันกับแขนนะครับ ก็ตามอายุนะครับ ก็มันอายุบ่หลายนะครับ เป็นมันอายุสั้น เดี๋ยวหักเบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ โอ้ แข็งดีนะครับพี่น้อง ถือว่าสิอ่อนนี่แป้งก็น่าสิเป็นตาดีนะครับผม นะครับ แข็งป๊กเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ลักษณะลำนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปปลูกเป็นมันไร่นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันได้กู้ก่อนนะครับ เพราะว่านาท่งนี้เพิ่นสิหว่านข้าวไวนะครับ น้ำสิท่วมนะครับ เพิ่นก็เลยกู้ออกก่อนนะครับ ลักษณะลำนะครับ เหลืองอุ้ยๆ เลยนะครับ อ่อนๆ นะครับ เอาไปปลูกบ่ได้นะพี่น้อง นะครับ ถ้าเอาไปปลูกก็ต้องให้แก่ก่อนนะครับผม คันเอาไปปลูกแบบนี้ก็โตงอกช้านะครับ ดีบ่ดีตายไปเลยนะครับผม นะครับ สำหรับมันอ่อนๆ นะครับผม เบิ่งไปอีกนะ พ่อลูกสองก็ว่าสิกู้อยู่นะครับพี่น้อง อีกจักอาทิตย์นี้ก็สิกู้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยติดตามชมของพ่อลูกสองนะครับ ที่เพิ่มปุ๋ยเพิ่มหยังไว้ก็บอกพี่น้องแล้วนะครับผม ก็พี่น้องก็ ถ้าพี่น้องติดตามก็สิฮู้จักนะครับผมว่าพ่อลูกสองใส่หยังแหน่ บ่หลายนะครับพี่น้อง ลงทุนก็บ่หลายนะครับ นะครับ อาศัยได้ค่าปุ๋ยค่ายานะครับ ลงไร่ลงนานะครับผม ขายตัวนี้ก็ไปแทนตัวนั้นนะครับ ก็พออยู่กันได้นะครับผม พอไปกันได้นะครับ เพื่อบ่ได้จกทุนเก่านะครับ ทุนเก่าก็เก็บไว้นะครับผม นี่นะครับ แต่ละไร่ก็หลายกองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มันนานะครับ กู้มันนาเทื่อแรกนะครับ ของปีนี้นะครับผม หัวมันก็บ่ดีปานใดนะครับผม ปีนี้แล้งนะครับผม นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองนะครับผม เดี๋ยวพ้อหม่องใดดีๆ นะครับผม หัวมันใหญ่ๆ ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม แล้วก็ของพ่อลูกสองนะครับ เป็นจั่งใดก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือกันนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอลาพี่น้องนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับมันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผม ไปกู้ไสหัวมันดีๆ นี่ เดี๋ยวพ่อลูกสองสิถ่ายนะครับ มีโอกาสได้ถามเพิ่นก็สิถามนะครับผม นะครับ ว่าปลูกจั่งใดนะครับผม คลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง